มันจะเป็นทุ่งนามีทุ่งข้าวอยู่
ก็ขี่ไปถึงนู่นกับทางกันป้าเก็บของ
อืม
แล้วเดินข้าม
ไปเดี๋ยวจะไปถ่ายฉากในต่อนะครับ
ฉาก ขับรถกลับบ้านนอกครับ
จากบ้านนอกครับ
จากบ้านนอกครับ
ต่อไปเราก็จะไปถ่าย
ฉาก
นี่ครับเขียนไว้แล้ว ขับรถเล่นไปทั่วทิศทั่วเรียนครับ
ฉากขับรถเล่นใช่ไหมครับ วันนี้เราหมดไปกี่
ก็ จะเป็น
take ครับ
6 บวก 4ครับ10พอดี
10 take เลยเหรอครับ
เยอะครับวันนี้เยอะ
แล้วใครทำอะครับ
ก็ทุกๆคนนั่นแหละครับเราก็ร่วมด้วยช่วยกันทำ ร่วมด้วยช่วยกันยำดีกว่าครับ
<laughs> ยำ take ใช่ไหม
ก็คงประมาณ
วันนี้เราถ่ายวันที่เท่าไหร่เหรอครับ
วันที่2มั้ง
3
พูดไม่จบมันก็2บวก1ก็เข้า3เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่
กูผิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
กูผิดอีกแล้ว
ผิดตลอดไม่วันนี้เราก็นี่แหละพอดี ทางตัวเอกก็ไม่ค่อยสบายก็
อืมเป็นไรอ่ะ
ทำอะไรมากไม่ได้
เขาเป็นไรอ่ะครับ
ไม่ได้ไปฉีดไม่ปล่อยน้ำขาวออก
หมายถึงเม็ดเลือดขาวใช่ไหม
เดี๋ยวจะเป็นขอช่วงเวลาแป๊บนึง
ตอนนี้ นักศึกษาน่ารักมากเลยครับ
ไม่น่ารักนักกีฬา
หรือเปล่าวะ ไม่รู้มองไม่เห็นมันมืด <laughs> มองไม่เห็นเขาเลย
ตอนนี้